ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
ใช่อะไรครับ
ใช่ล้างของเล่นหรือเปล่า
ใช่ร้านของเล่นครับงั้นนะทำอะไรเอ่ย
ป๊าป๊าป้อนอยู่นะป๊าป๊าป้อนอยู่ป๊าป๊าป้อนอยู่ อ้าวปุ๋ยออกโอเค
幸せなら手を叩こう。幸せなら手を叩こう。
วันนี้หม่าม้าจะพาหนูไปไหน
ไป เข้ากินนก
ฮอกไกโด อะไรนะ
ถ่ายรูปนก
ถ่ายรูปนกเหรอ โอเค
ใช่
วันนี้หม่าม้าจะพาหนูไปสยาม
ฉลามมีอะไรบ้างฉลาม
สยามลูกไม่ใช่ฉลาม
ฉลามมีอะไรบ้างมีสัตว์
มีสัตว์ไหม
แล้วก็มีเดบิวที่น่ากลัวด้วย
อ๋อมี devil ที่น่ากลัวด้วย สยามจะมี devil ที่น่ากลัวไหม
ใช่
หรอ น้องเคนเขาเขาคาดหวังว่าสยามจะมี devil ที่น่ากลัว สยามเป็นที่ที่เราจะไป มันจะมีร้านค้าต่างๆ
อัน
แล้วก็มีที่ช้อปปิ้ง มีซื้อของ วันนี้เป็นป๊าป๊าเป็นคนขับรถนะ หลับแล้ว เคนจัง เคนจัง
เนี่ยให้พ่อแปลงคำพูดอ้อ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 
คณะคณะคณะ เร็ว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  ผ่านนี่แล้วนี่น้องเคนเมื่อก่อนมาเคยเรียนที่นี่ซ้ายมือลูก เคนไม่สนใจ
ฮานะฮานะจะเอาพวกนี้
อ่าตอนนี้ หรอ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามแล้ว เรามาอยู่ที่สยาม เราจอดรถที่ siam square นะ
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าน้ำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยที่สยามกัน เด็กๆเจอร้านของเล่นร้านแรก
ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
ใช่อะไรครับ
ใช่ล้างของเล่นหรือเปล่า
ใช่ร้านของเล่นครับงั้นนะทำอะไรเอ่ย อ่า เรามาเจอเครื่องพิศวงอันนี้นะ มันคืออะไรเนี่ย ตู้ยืมหนังสืออัตโนมัติ ทุกคนสามารถมายืมหนังสือตรงนี้ได้ เด็กๆเขาก็จะมีแอปให้ดาวน์โหลดแอป แล้วก็มี account แล้วก็กดจากตรงนี้ได้เลย มีหลายเล่มเลยนะ ดูสิ แต่ส่วนใหญ่เป็นหนังสือของผู้ใหญ่นะ อ๋อ มันก็มีหนังสือแบบ หลากหลายพอสมควร
ทำไมมันมีปีกอ่ะปล่อย
งงมากเลยเด็กๆทำอะไรกันตรงนั้น หาที่นั่งเหรอคะ อ๋อยิ้มด้วยยิ้มหวานด้วย อ่าตอนนี้เราออกมาจากสยามสเคปแล้วนะ เรามาที่ siam square มีป๊อปมาร์ทด้านหน้าด้วยนะคะ เมื่อก่อนน้องเคนมาเนี่ย ตรงเนี้ยดัมเมเชีย ยืนตรงนี้หน่อยยืนตรงนี้หน่อยมาถ่ายรูปให้ อ่ะถ่ายรูปนะหนึ่งสองสามเอา งงไปเลย จะมากินแล้วก็ปิด ดูสื่อราเมง ไปหาอย่างอื่นกินกัน จะสั่งอะไรดีคะ
นะนะโดนโดนโดน
อานะสั่งอะไรดีลูก ดูดูเมนูนะ หนูอยากกินอะไร
น่าจะกินอันนี้เขาน่าจะกินอันนี้ แล้วก็ฉันเอาอันนี้
หรอ แล้วมันคืออะไร มาสั่งราเมงให้แล้ว แล้วก็สั่งข้าวหน้าเนื้อให้เด็กๆด้วยนะ แบ่งกันกิน
A few moments later.
อ่าโอเคมาแล้ว
ครับ มินิมินิทั้งคู่ใช่ไหมฮะอ่าอันนี้แนวราเมนอันนี้แนวแนวจูดอง
โอเค เป็นของเด็ก อืม โอเค มาแล้วนะ ราเมงของเด็ก
โอ้โห โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆอ๋ออยากกินอยากกินรอแป๊บนึงนะคะ
ไม่ได้เซ็ตผมเลยนะวันเนี้ย ไม่ได้ อืม
ไม่ทำอะไร บอกมือนี้น้องเคนจะเลี้ยงเอง นะทุกคนน้องเคนจะเลี้ยงมือนี้เองนะคะ
ป๊าป้าป้อนอยู่นะป๊าป้าป้อนอยู่ป๊าป้าป้อนอยู่ อ้าวปุ๋ยออกโอเค
อืมมุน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 อ้ำ เคนจังกินเข้าไปแล้ว ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปทำธุระแป๊บหนึ่งภารกิจของวันนี้ ค้นพบว่าเราไม่ได้มาสยามนานมากจน มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เคนจังทำอะไรอ่ะอ๋อล้มแล้วล้มแล้ว เอาสู้สู้สู้ balance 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 เคนจัง balance balance ไปเร็วไปเร็วป๊าป๊ารออยู่นะโอเคเก่งมากเจอทาง balance อีกแล้วเหรอ โอเคหนึ่งสองสามไปอีกแล้วโอเคเก่งมากอันนี้ไม่ได้เพราะว่ามีต้นไม้บัง เสียใจด้วยอดเต้นแล้วเต้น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  เต้นเต้นเต้น เอ้าเพลงจบแล้ว เอาเพลงมาใหม่
เต้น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  เต้นแล้ว
ฮานะงง ฮานะเขาดูอันนั้นฮานะเขาดูอันนี้ ฮานะเขาดูอันนี้อยู่
อุ้ย
ว้ายน้องเคนโดนงับแล้ว อ่าระหว่างรออ่ะทุกคนผัดกันผัดกันกด อ่าจนกว่ามันจะงับลงมา
อุ้ย
เฮ้ยฮานะมันต้องกดจนโดนงับ
ว้า โดนครับ
โดนงับซะแล้ว ต้องแต่ต้องผัดกันกดนะเอออ่ะตากระต่ายมาตามา อ่ะตาเคนเปล่าว้าย
อุ้ย ฮ่า ฮ่าดูสิ
ฮานะไม่กล้าเล่นแล้วเพราะว่าโดนงับ
ว้า ฮ่า ฮ่า
โอเคตอนนี้เย็นแล้วนะเสร็จธุระจากสยามแล้วกลับบ้านกันแล้วนะคะ บ๊ายบายน้องเคน บ๊ายบายงอนเพราะว่าเคนจังอยากนั่งที่นั่งฮานะ แต่ว่าไม่ได้นั่ง ใช่ไหม เงียบไปเลยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย